ข้าวมันไก่หนึ่งจานเนี่ยให้พลังงานสูงถึง 600 กิโลแคลอรี่นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรากินบ่อยๆ กินในปริมาณที่เยอะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่ไขมันของเราเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนบอกว่าเราไม่ควรทานข้าวมันไก่ในขณะที่เรากำลังลดความอ้วน แต่ข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราหาทานได้ง่ายมากๆเลยถูกไหมคะ มีแทบจะเกือบทุกซอกตอกซอย เป็นอาหารจานโปรดของหลายๆคนด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรากำลังควบคุมอาหาร เรากำลังแบบลดน้ำหนักอยู่เนี้ยค่ะ แต่ว่าอยากกินข้าวมันไก่ ตุนก็อยากที่จะนำเสนอเป็นข้าวมันไก่แบบฉบับที่ทำเองได้ที่บ้านนะคะ เพียงแค่มีหม้อหุงข้าวก็ทำได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ หั่นกระเทียมหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปเจียวในกระทะค่ะ เจียวจนกระทั่งกระเทียมเนี่ยเหลืองแล้วก็หอมแบบนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมข้าวกันบ้างนะคะ เราก็ใส่ข้าวสารลงไปในหม้อเหมือนหุงข้าวปกติเลยค่ะ ก็กะเอานะคะว่าเราจะทานกันกี่คนนะคะ สูตรหุงข้าวที่บ้านตูนเนี่ยจะต้องล้างน้ำก่อน1รอบนะคะ แต่ก็เคยเห็นวิธีการที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละบ้าน ที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาปอกเปลือกขิงนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ คนที่สอนให้ตูนหุงข้าวเป็นคนแรกเนี่ยก็คือคุณยายของตูนเองนะคะ ทุกครั้งที่ตูนหุงข้าวเนี่ยตูนจะต้องเอาข้อนิ้วชี้นะคะ จุ่มลงไปในหม้อนะคะ ถ้าระดับน้ำถึงข้อแรกก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะใช้น้ำมันธรรมชาติจากหนังไก่นะคะ เข้ามาช่วย เพราะว่าไม่ได้อยากจะเน้นน้ำมันมากนักนะคะ ที่แยกออกมาเนี่ย เพราะว่าตูนไม่ได้กะจะกินหนังไก่นะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ส่วนผสมต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่เจียวเมื่อกี้ลงไปนะคะ จังหวะนี้ก็จะได้น้ำมันที่ติดอยู่กับกระเทียมเนี่ยลงไปด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ระหว่างที่เรารอข้าวสุกเนี่ย เราก็หันมาทำน้ำซุปไปพลางๆนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ทุบรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยดำ กระเทียมที่เราบี้ๆจนมันแบนแบบนี้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จะเห็นว่าตูนไม่ค่อยเขียนชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ว่าจะต้องใส่อะไรยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรพวกนี้มันกะกันได้ตามรสชาติที่ทุกคนชอบนะคะ ตามด้วยโครงไก่นะคะ นี่ซื้อมาจากตลาดแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็หันมาหั่นฟักเขียวนะคะ ตุนก็จะหั่นเป็น 4 ชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบไอ้เจ้าเมล็ดข้างในเท่าไหร่ก็เลยเอาออกนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถทานมันได้นะคะ วันนี้แอบพลาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าลืมที่จะหรี่ไฟนะคะ พอเราใช้ไฟแรงเนี่ย มันทำให้น้ำเดือดแรงนะคะ พวกเศษเลือดเศษอะไรที่อยู่ในกระดูกเนี่ย มันก็ทำให้น้ำขุ่นไม่สวยงามนะคะ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมแหละ ก็ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนหมั่นช้อนฟองนะคะ แล้วเราก็ใส่ฟักเขียวลงไปเลย หันมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันบ้างค่ะ ก็เริ่มจากใส่เต้าเจี้ยวลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลโตนดลงไปค่ะ อันนี้ตุนใช้น้ำซุปจากในหม้อเมื่อกี้เลยนะคะ เติมลงไปตามที่เราชอบได้เลย เสร็จแล้วก็ ละลายน้ำตาลโตนดให้เข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็หั่นขิงให้เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ตามด้วยพริกนะคะ กระเทียมก็สับๆๆลงไป มะนาวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ ใส่เยอะๆเหมือนตูนได้เลย ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอน้ำซุปกับน้ำจิ้มเสร็จเนี่ยข้าวก็สุกพอดีค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ